โอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำ อี พี ต่อจากเดิมนะครับวันนี้นะครับจะเป็น การรดนะครับไตรโคเดอร์ม่านะครับ ทำไมถึงรดนะครับ ถ้าไปดูตั้งแต่ อี พี ก่อนนะครับจะเห็นเห็นต้นนะครับต้นเขานะครับจะใบใบแห้งนะครับแห้งยังไงก็ไปดูที่คลิปนะครับผม ทีนี้การที่ใบแห้งนะครับอย่างที่บอกนะครับมันมีได้หลายสาเหตุนะครับจะเป็นส่วนของขาดน้ำเป็นส่วนของดินเค็มนะครับแล้วก็เป็นส่วนของเชื้อรานะครับ ที่ผมทำการทดลองไปนะครับไอ ตัดใบนะครับตัดใบตัดใบให้ให้เพื่อเราจะดูรอยรอยแห้งที่มันจะขึ้นมานะครับกับ สองนะครับเพิ่มน้ำให้น้ำนะครับดูว่าการขาดน้ำเขาให้น้ำเขามากขึ้นนะครับจากเช้าก็เพิ่มเป็นเช้าเย็นแล้วก็เพิ่มขนาดนี้หน่อยนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับดินเค็มนะครับที่มันจะทำให้ใบใบเหลืองได้ใบแห้งได้นะครับตัวนั้นผมใช้เป็น อ่าจุลินทรีย์ ไอ อะไรนะครับเจ้าปวกนะครับตัวนั้นช่วยให้มัน ให้ดิน balance นะครับตัวนั้นจะช่วยทำให้ดินเป็นกลางนะครับจุลินทรีย์ตัวนั้นนะครับ อ่าเราก็ลองดูแล้วนะครับ สาเหตุของผมนะครับมันเกิดมาจากเชื้อรานะครับวันนั้น แอบใส่ไปครั้งหนึ่งนะครับพอดีไม่ได้ถ่ายวันนั้นรีบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันว่า มันเป็นยังไงที่ผมใส่ไปประมาณน่าจะประมาณเดือนครึ่งนะครับอันนี้เราจะใส่รอบที่สองนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับของผมอย่างถ้าได้ติดตามนะครับมันจะ เป็น อี พี รอบบ้านไม่กี่ต้นเองนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับแต่โคโดมานะครับมันเป็น เชื้อราดีนะครับเดี๋ยวจะสงสัยกันว่า ใส่เยอะใส่น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมัน ไม่มันไม่มีผลนะครับเพราะมันเป็นเชื้อราดีที่ไปกินที่ไอตัวเชื้อราที่ทำลายพวกต้นไม้นะครับ เขาค่อนข้างก็ ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะอย่างนี้ ผสมน้ำ อ่าอันนี้ผมก็ใช้ไอ้ตัวฉีดเนาะเพราะว่าเป็นแค่ เล็กๆรอบบ้านนะครับประมาณหนึ่งสี่ห้าต้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นปลูกรอบบ้านสาธิต ให้ดูเป็น อี พี อี พี กันไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาเข้ากันอ่ะทีนี้ตามมาดูที่ต้นครับผม อ่ะ ไปดูให้เห็นกันนี่ก็ได้ อันนี้นะครับเป็นต้นเล็ก หน้าบ้านนะครับผม ทีนี้ อ่า เรา โดยโดยรอบๆโคนด้วยนะครับผม อ่า โดยเสร็จแล้วเราก็ มาฉีดอ่าตัวนี้นะครับ ที่จริงผมต้นสวยๆผมก็ มีอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้เอาต้นมันที่เป็นเชื้อรามาเราจะได้มาทดลองกันนะครับดูว่าเขาจะรอดไหมนะครับ มาแล้วนะครับผมอ่ะก็จะฉีดนะครับ เดี๋ยวอ่าอ่านี่นะครับ ฉีดทั้งตัวตัวใบของคนต้นอ่าสังเกตดูใบเขาเห็นไหมครับ อ่า อ่าลองดูเข้าไปใกล้ๆใบ อ่าช้าๆเห็นใบเขาไหมครับเนี่ยสังเกตดูนะครับตัวที่เขาเป็นเชื้อรานะครับผม เราก็จะทำการฉีดนะครับ ไตรโคโดมานะครับผม <coughs> เพียงฉีดไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ อ่าประมาณนี้เราไปดูต้นต่อไปครับผม อ่าตามมาช้าๆ
มันต้น
อ่าเหมือนเดิมโรยโคนต้นก่อนเนาะสังเกตดูต้นนี้นะครับใบข้างบนที่เขาแห้งนะครับผม ตอนนี้ที่ได้ฉีดไปหนึ่งครั้งนะครับข้างล่างนะครับ อ่าเริ่มออกใบใหม่นะครับสวยแล้วก็ช่อเหี่ยวใหม่มาใหม่ก็สวยนะครับไม่มีเชื้อราส่วนไอ้ตัวใบเก่าเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็จะแห้งแล้วเขาก็จะ เขาก็จะร่วงไปเอง โอเคครับมาดูต้นนี้ดูใกล้ๆนะครับต้นนี้ตอนแรกนะครับ ใบเขาก็เป็นเชื้อราหมดนะครับตั้งแต่ฉีดข้างนู้นนะครับอ่าใบที่เป็นเชื้อราร่วงหมดแล้วตอนนี้มีแต่ใบใหม่นะครับออกมาสวยๆเลยนะครับตอนนี้ทำการโรยไตรโคโดมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไอตัวฉีดนะครับมันมีปัญหามันใช้เยอะแล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนมา อ่าผสมในบัวรดน้ำนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าละอองน้ำในการฉีดมันจะ อ่าไม่ละเอียดเหมือนตัวไอกระบอกฉีดนะครับแต่ก็ใช้ แก้ขัดไปก่อนได้นะครับผมอ่ะไปดูต้นต่อไปอ่านะครับต้นนี้นะครับถ้าเห็นก็จะเห็นตัวรอยตัดนะครับที่ผมตัดไปอ่าเทสว่ามันเป็นเชื้อราหรือว่ามันเป็น ดินเค็มหรือมันขาดน้ำนะครับอ่ะนี่ก็ โรยไตรโคโดมาโคนต้นนะครับเหมือนเดิม ก็ ไตรโคโดมานะครับผม ตัวนี้เวลาลดลดตอนเช้าๆนะครับจะดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้สังเคราะห์แสงแล้วเขาจะได้รับไตรโคโดมาเข้าใบไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ตัวนี้มันดีหน่อยนะครับเขาจะได้เป็นร่มของ ต้นกล้วยนะครับ เห็นร่มของต้นกล้วยนะครับสังเกตดู ใบเขาจะสวยเลยนะครับผมก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ที่ผมตัดนะครับอ่าสังเกตเห็นที่ผมตัดอ่าที่ผมเทสตอนนู้นก็ใบแห้งเต็มนะครับแล้วแต่ดูตัวนี้ดูใบที่เขาออกใหม่มานะครับเขาแตกกิ่งมาด้วยนะครับผม นี่ครับใบที่เขาออกใหม่มา อ่าจะไม่เป็นเชื้อราแล้วก็สวยด้วยนะครับทีนี้เราก็ อ่าโรยโคนต้นแล้วเราก็รดนะครับ ทีนี้เราเดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องเชื้อราเชื้อราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาคุยเรื่องอ่า การให้น้ำเนาะ วิธีการให้น้ำรายละเอียด อ่าอันนี้เขาก็จะสวยไหมครับต้นนี้อ่าตอนแรกๆก็จะเหมือน ต้นทั่วไปที่เป็นเชื้อรานะครับเต็มเลยนะครับผมอ่านี่สังเกตดูนะครับอันนี้ก็คือวิธีการให้ไตรโคโดมานะครับให้ต้น เขาสวยเลยนะครับผม โอเคการให้ไตรโคโดมาก็จะมี ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาคุยเรื่องเรื่องน้ำเนาะดินเราคุยกันแล้วเรื่องน้ำการให้น้ำนะครับและการสังเกตเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าทุเรียนที่สำคัญก็คืออันดับหนึ่งคือน้ำนะครับแทบทุกอย่างเลยแล้วก็ระบบรากเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวมาคุยเรื่องน้ำก่อนเนาะ อี พี หน้าเรื่องการให้ไตรโคโดมานี่ก็อ่าอาจจะประมาณให้เดือนละครั้งหรือเดือนครึ่งครั้งให้เขาสัก สามครั้งนะครับเดี๋ยวผมครั้งหน้าผมก็จะให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ให้เขาไปซ้ำซ้ำซ้ำมันก็จะได้ตายหมดนะครับไอตัวส่วนของ ตัวเชื้อรานะครับแนะนำให้ให้ตอนหน้าร้อนนะครับหรือฝนไม่ตกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกก็จะมาล้างออกหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็แค่นี้ละกันครับผม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว